ถ้าวันนี้นะคะ คุณตัดสินใจซื้อยาสีฟันแค่หลอดเดียว พร้อมยื่นเอกสารจองพื้นที่ทองคำ คุณไม่มีทางรู้เลยค่ะ ว่าในอีกสามปีห้าปี รหัสของคุณน่ะ มันจะเติบโตขนาดไหนค่ะ วันนี้คุณเป็นนักธุรกิจของ Trinity เขาให้คุณเอาสินค้าไป ได้ยาสีฟันไป เอาไปทำอะไรจ้าที่รัก มันเอาไปทำอะไร มันเอาไปบีบใส่แปรงสีฟันใช่ไหม มันเอาไปบีบใส่แปรงสีฟัน เสร็จแล้วมันก็เอาไปจุ่มน้ำนิดนึง แล้วก็แปรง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  ระหว่างแปรง ได้กลิ่นมิ้นท์ ได้กลิ่นว่าเฮ้ย มันหอมสดชื่นว่ะ คราบหินปูนแม่งหลุดกระเด็นติดแปรงสีฟันมาเลยว่ะ แผลร้อนในในปากนี่แม่งหายไปเลยว่ะ แปรงแล้วมันสดชื่นไม่เหมือนมีแป้งติดเลยว่ะ เฮ้ยมันดีว่ะ เสร็จแล้วแปรงหนึ่งครั้ง ดี ฟันเนี่ยรู้สึกเลยนะ ว่าหินปูนมันหลุดว่ะ ฟันเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันมีคราบทรายอ่ะปนออกมากับไอ้ฟองเนี่ยดังกึบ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 แปรงแล้วเนี่ยมันหอมหอมเนี่ย เฮ้ยทำไมมันดีวะ บีบนิดเดียวเองนะ แต่ทำไมมันดีขนาดนี้วะ แล้วไม่ได้ซื้อราคาเต็มด้วย ได้รหัสด้วย ซื้อในราคาสมาชิกอีก เฮ้ยมันดีว่ะ เอากล่องมันมาค่ะ ถ่ายรูปคู่กับตัวเองแบบนี้ แล้วก็โพสต์ลงเฟซ บอกเลย เฮ้ยมันดีว่ะ พูดแค่นี้ค่ะ ธุรกิจเกิดแล้วค่ะ พูดแค่นี้ธุรกิจเกิดแล้วค่ะ ต้องจบป.โทไหม ต้องมีประสบการณ์หลายสิบปีไหม ที่จะสร้างรายได้บนออนไลน์ไม่ต้องค่ะ นี่คือธุรกิจค่ะทุกคน เพื่อนจะถามทันทีอะไรดี มันคืออะไรไม่เคยเห็น อ๋อ กูไปซื้อไอยาสีฟันของไอแบรนด์นี้มา แล้วเขาบอกว่าซื้อยาสีฟัน ยื่นเอกสาร แถมธุรกิจให้ด้วย เลยเอามาทำระหว่างว่างโควิด เพื่อนมาสมัครซื้อยาสีฟันเหมือนกัน คุณรับเงิน เกษียณแล้วแปรงฟันได้ไหมคะ เรียนมัธยมอยู่ กำลังหาเงินช่วยพ่อแม่ ระหว่างตอนเข้ามหาลัย หาเงินได้ไหมคะ ทำข้าราชการซีสูงมากเลย แปรงฟันได้ไหมคะ เป็นแม่ค้า ออกไปตั้งร้าน ฝนตกสาดกูตลอดเลย เย็นกลับมาแปรงฟันได้ไหมคะ เป็นพนักงานบริษัท นั่งขึ้น บี ที เอส ไปเสี่ยงเชื้อโควิดกว่าจะถึง กลางวันแปรงฟันได้ไหมคะ แค่ทุกคนมี mindset แบบนี้เหมือนกัน ความลำบากอยู่ตรงไหนอะคะ ชีวิตที่ยากจนมันอยู่ตรงไหนอะคะ มันดีก็บอกว่าดีอะค่ะทุกคน นี่มันคือธุรกิจที่คุณต้องรู้ หลอดหนึ่งเนี่ย ราคาปลีก อยู่ที่ร้อยเก้าสิบ ใช้ได้ สี่สิบห้า วัน เป็นน้ำยาบ้วนปาก แล้วก็เป็นทั้งยาสีฟันในหลอดเดียวกัน ทันทีที่เป็นสมาชิกแล้ว ไอ้บัตรประชาชนที่ยื่นไว้ มาซื้อของราคาสมาชิกได้ทั้งหมด จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องจ่าย จ่ายแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทจบ ได้ธุรกิจ ได้รหัสที่ฝังอยู่ตรงนั้นเลย บอกให้นะ วันเนี้ย ถ้าคุณเจอใครที่มันมาแบบว่า แก เนี่ยดูสิ โควิดมันไปตรงนี้แล้วนะ ส่งไลฟ์นี้ให้มันไป โควิดน่ะ มันทำงานสามรอบมึง มันพัฒนาการทั้งสามรอบเลยโควิดสามรอบแม่งยังพัฒนาเลยมึง มึงพัฒนายัง เอาไลฟ์นี้ไปฟัง สร้างรายได้บนออนไลน์ ยาสีฟันหลอดเดียว เท่านั้นเลยเว้ยเพื่อน ง่ายมากเลยเว้ยเพื่อน มันยากตรงไหนอะจองเอาไว้ก่อนก็ได้พื้นที่อะ รถเนี่ย ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ จองก่อน วันนี้ โอ้ยรีบเลย รีบไปจองรถเลย กลัวไม่ได้ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์กลัวเขาขึ้น กลัวไม่ได้รถสีถูกใจ กลัวไอ้สิ่งที่เราจะซื้อเนี่ย แล้วเขาผลิตไม่ทัน กลัว กลัวซื้อรถที่ไม่มีแบบความเสื่อมลงทุกปี ทุกปี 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 แล้วกูไม่ได้ แต่ธุรกิจนี้มันไม่เสื่อม มันขึ้นตลอด ขึ้นตลอด ขึ้นตลอด ทำไมไม่เอา ไม่มีอะไรยาก ถ้าแนะนำเขานะคะเอยอยากมีรายได้ช่วงโควิด ซื้อแบบไม่ยื่นเอกสาร ได้แต่สินค้าจ่ายมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอาสินค้าไปลองใช้ ซื้อแบบยื่นเอกสาร สำเนาบัตรประชาชน สำเนาบุ๊กแบงค์จ่ายมาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาทจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ราคาสมาชิกเนี่ย เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาไปใช้ แล้วกลางคืนจิ๊บมาไลฟ์สดก็มาแชร์แบ่งปันออกไป เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เกิดรายได้ ไม่ยาก ง่ายมาก